สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Among Us ตอนที่สามนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในโหมดกลางคืนนะครับ โหมดกลางคืน ตาแรกแรกเราได้เป็นครูเมด เดี๋ยวเราจะต้องไปทำภารกิจ แล้วจะลงมาทำไมเนี่ย
ไอ้ต้องเล่นการ์ดก่อนไหม
นี่ได้แล้ว ได้แล้วนะครับท่านผู้ช
ท่านผู้ชมเห็นแน่เลย
ม เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปห้องนี้ ห้องนี้นะครับ ผมก็ต้องเข้าไปในห้องนี้ แล้วสีเขียวก็ตาย สรุปยังไงกันแน่ ยังไงกันแน่ ยังไงกันแน่ยังไงกันแน่เลยครับเนี่ย
เห็นเป็นตัวแอร์เลย
ตอนนี้นะครับผมหมดสีแดงครับท่านผู้ชม เราก็ แล้วสีส้มก็โดนบทออกไปในที่สุด นั่นเองนะครับ What an imposter imposter เรือหนึ่งคนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้องหาภารกิจนี่ไง ภารกิจที่เรายังไม่ได้ทำแล้วฆาตกรก็ทำการปิด เปิดประตูก่อน นี่ไง ภารกิจเติมน้ำมัน เอ้ย ต้องไปรีบสแกนมือก่อน ต้องไปรีบสแกนมือ เฮ้ยเพื่อน มาเร็ว เร็วสิ ว้าย โอ้ย ไม่ต้องสแกนสแกน ว้าย เสแสร้งแกล้งทำอลิส no อุ้ยมันพยายามใส่ร้ายสีแดงนะ ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยโคตรย่ำแย่เลย เข้าใจคำว่าโคตรย่ำแย่ไหมท่านผู้ชม โอ้ย ไอ้โอ้อยากเปิด ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะรอผลโหวตนะ อริฟโดนโหวตออกไม่นะ ตอนนี้ฆาตกรยังลอยนวล เราเนี่ยจะตามติดชีวิตสีน้ำตาล เดี๋ยวเรานี่ก่อนนะ เรามีภารกิจตรงนั้นเองที่เรายังไม่ได้ทำแล้วเราก็ถูกฆ่าก่อน กลายมาเป็นสัมภเวสีนั่นเอง
สมเวสีคือทำพ่อหนูเป็นสัมภเวสี
ตอนนี้เราเติมน้ำมันก่อนนะครับ ทรานพูลิโช เราก็จะเอามาใส่หลอดนั่นเอง ไปทำภารกิจอีก นี่ไงทำแล้ว มีภารกิจอยู่ห้อง โอ ทู นะครับ นี่ไง โอเคได้แล้ว โอเคสำเร็จ เฮ้ย สีม่วงตาย นายนี่ ตายเยอะสุดเหลือเกิน มันชักจะเริ่มเยอะซะเหลือเกินแล้วนะ โอเค เย้ ฆาตกรได้ออกไปจากสถานที่ของพวกเราแล้ว เย็ดเค เป็นไง เย้ เราครูเมธชนะแล้ว เราครูเมธชนะแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเต้นให้ดูนะอ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะสี่โอ้โห ตอนนี้ among Us เต้นอยู่คนเดียวสบายใจเฉิบเลย ตอนนี้ครับเราได้เป็น crewmate แล้วก็มีแค่สามคนใช่ไหม มันง่ายเกิน มันยากเกินไปเนี่ย นี่ผมลงโหมดสามคนหรือไงเนี่ย มันคือโหมดสามคนหรือไงเนี่ย crewmate เนี่ยจะทำงานได้ยากขึ้น เพราะมีกันแค่สามคน ฆาตกรต้องเก่งแน่นอน ระวังตัวไว้ดีนะเพื่อนเรามีกันแค่สามคน นี่ผมลงโหมดอะไรหรือเปล่าเนี่ยยังไม่ได้ลงโหมดอะไรนะ โหมดเล่นสามคนเหรอเฮ้ยไม่ปลอดภัย เฮ้ยคุณเอ้ยรีบหนีหนีก่อน เดี๋ยวผมต้องรีบทำ quest ก่อนแล้วแหละ เรามี quest ที่ห้อง โอ ทู นะครับท่านผู้ชม มีกันแค่สามคน โอ้ยตายแล้วไงงานงอกเลย ได้แล้ว เสร็จแล้วนะครับ ดูก่อนมีภารกิจนี่ไงภารกิจ ผมต้องรีบ ได้แล้ว ได้แล้วสำเร็จ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้องเดินมาทางนี้ก่อน นี่ภารกิจให้ทำไหมเนี่ยหรือว่าโอ้ย ภารกิจอยู่ไกลแท้ละท่านผู้ชม เราต้องไปข้างล่างเลยนะ เดี๋ยวเราต้องไปข้างล่างนะครับ ภารกิจเนี่ยมันช่างอยู่ไกลซะเหลือเกิน ตอนนี้ยังไม่มีใครฆ่าใครเลย นี่อีกแล้วเหรอ ผมไม่ชอบภารกิจนี้ เฮ้ย เอา แป๊บนึง เดี๋ยวผมต้องทำ โอ้ย ยากขึ้น ยากขึ้น วิทำไมมันยากจังเลยเนี่ย โอ้ย ไม่ต้องทงไม่ต้องทำละ เรามาจับตามอง impostor กัน อ้าว ทำไมมีตั้งหลายคนเลยอะ ทำไมเปิดเกมมามีแค่สามคน ทำไมอันนี้ มีต้องประมาณ ห้าคนเลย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  ยังไม่มีใครฆ่าใคร เดี๋ยวผมจบตานี้ผมต้องไปเคลียร์กับใครสักคนแล้วล่ะ เฮ้ยสีเขียวได้ ตอนนี้นะครับ เรายังจับตัว impostor ไม่ได้เลย เราต้องมีความเป็นคนนะครับ ก็ผมก็เริ่มง่วงบ้างแล้วล่ะ ตอนนี้เรากำลังเห็นผลการตัดสินอยู่นะครับท่านผู้ชม สีเขียวโดนโหวตออกใช่หรือเปล่า ยังไม่เห็นผล ไม่ใช่ impostor อีกแล้ว อ้าว ไอ้กระดาษทิชชู่ชนะ โอ้ย ผมหมั่นไส้กระดาษทิชชู่มากเลย เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน บ๊ายบาย see you again อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย